สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวไม้ 2 ไม้ทีเดียวเลยนะครับ ก็เพราะว่าทั้ง 2 ไม้เนี่ย มันมีสเปคที่เหมือนกันเลยนะครับ ในตามชีตนะมันเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือไม้ตัวแรกก็คือ Turbo Charging 75EX นะครับคำว่า EX เนี่ยย่อมาจากคำว่า Extreme นะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า Extreme คืออะไรนะ แล้วก็ Turbo Charging 75C นะครับคำว่า C เนี่ยคือ Combat นะ Combat ก็คือไม้สายบุกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวเนี่ยนะครับเป็นไม้ที่ตามสเปคนะบอกว่าเป็นไม้ 3U 88 กรัมนะครับ ก็ก้านกลางทั้งคู่นะครับ แล้วก็น้ำหนักหัวอยู่ที่ 295 นะครับบวกลบ2นะอยู่ที่ 297 ถึง 293 นะ ถือว่าเป็นไม้ที่ หัวหนักนิดๆนะครับ หัวหนักนิดๆนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงตัว เทคโนโลยีบ้างนะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเทคโนโลยีเหมือนกันนะ ก็คือเป็น Dynamic Optimum Frame นะพูดก็คือเฟรมตัดอากาศนั่นเองนะครับ แล้วก็มี HDF Shock Absorption System นะ ก็คือลดอาการสั่นของตัวไม้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ตัว HDF Shock Absorption ที่ก้านด้วยเหมือนกันนะ ก็คือจะก้านก็จะไม่ค่อยสั่นนะ มันจะ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยสะเทือนนะครับเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้มี Wing Stabilizer นะครับนะฮะไม่ได้มี Wing Stabilizer นะ ก็ตัว คาร์บอนนะจะเป็น Ultra Carbon นะครับมา โอเค ทีนี้นะทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าไม้ตระกูล Turbo Charging ก็คือเป็นไม้สาย speed นะ เป็นไม้เฟรมตัดอากาศนะครับ มา เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ให้ผมจะรีวิวตัวที่ตีง่ายก่อนนะ ตีง่ายกว่ากันนะ ก็คือตัวนี้นะ Turbo Charging 75C นะ เป็นไม้สาย speed ที่ ถ้าพูดถึงสาย speed ทั้งหมดนะ ผมว่าตัวนี้เป็นไม้สาย speed ที่บุกได้โหดที่สุดนะ ไม่จริงเพราะ 75X บุกได้โหดกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับไม้สาย speed แล้วตัวนี้บุกโหดมากๆนะ ถ้าเทียบกับวิกเตอร์ก็เหมือนคล้ายๆ J10 แต่เป็น J10 ที่หัวหนักกว่านั้นอีกนะครับ ก็เรื่องลูกดาดก็ดีนะครับ ดีนะก็ตามแต่ว่าคนที่จะตีลูกดาดได้ดีนะต้องมีกำลังแขนและข้อมือที่และดีพอสมควรนะ ลูกแยบหน้าเน็ตเนี่ยถ้าคนที่ข้อมือไม่ดีนะ ผมบอกตรงนะ ไม่ทันนะ ออกลูกแบบเหมือนว่ามันตีช้าไปอะลูกออกหลังหมดนะครับ ส่วนลูกตบอะหลังคอร์ดนี่หายห่วงนะครับ ดีมากๆนะฮะ ดีมากๆเลย เพราะว่า เรียกว่าไงเดีย มันเป็นไม้ที่บุกดีมากๆนะ คือตบจิกนะครับ ลูกตบมี speed นะครับ ไม่เหมือนไม้สาย speed ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ แต่ว่า ข้อเสียคือค่อนข้างกินแรงมากๆนะครับ คนที่จะตีไม้นี้ได้ต้องกำลังเยอะมากๆนะผมเน้นเลยนะกำลังเยอะมากๆนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่กินเท่าตัวนี้นะครับมา ผมมาเริ่มตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้นี่โหดสุดๆนะคำว่า Extreme เนี่ยผมไม่เข้าใจว่า มึงจะ ใช้ เพื่อขึ้นเอ็นได้สูงขึ้น หรือมึงจะบ่งบอกกูว่าคนที่จะตีไม้เนี้ยมึงต้อง extreme มากๆ คือมึงแข็งแรงมากๆนะครับพูดตรงๆผมตีไม้นี้ไม่ได้เลยนะครับ มันแข็งมากนะ หัวมันก็หนักพอสมควรนะ คือคนที่จะตีไม้นี้ได้ hardcore มากๆนะ อย่างที่เห็นน่ะ นักกีฬาที่ใช้นะจอแดนงี้โอ้โหโคตรบ้าพลังเลย ไฟซาวงี้โคตรแข็งแรงเลยนะครับ นักกีฬาแต่ละคนที่ใช้ตัวนี้คือสุดทุกคนนะฮะแข็งแรงมากๆนะ ก็เป็นไม้ที่แข็งมากๆนะ เป็นไม้สาย speed 3U ที่ผมตีไม่ได้ไม้หนึ่งเลยผมพูดตรงๆ คือถ้าจะตีได้ผมต้องไป up ร่างกายเยอะมากๆครับ คือพูดง่ายๆคือลูกหน้าเน็ตเนี่ยจังหวะที่ผมจะแยบอะแยบไม่ทันนะครับ เพราะว่า น้ำหนักไม้มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็การที่จะทำให้ ลูกที่แยบอะ มันกดอะมันต้องใช้ข้อมือที่เยอะพอสมควรนะ ลูกหลังคอร์ดโอเค ลูกหลังคอร์ดตีได้ เพราะว่า มันยังมีเวลาให้เราใช้วงนะครับ ก็จะตบได้อยู่ตบได้ดี ตบได้หนักนะครับ แต่ว่าถ้าลูกครึ่งคอร์ดเนี้ยไม่ทันผมตีไม่ทันนะนี่ผมยอมรับว่าผมตีไม่ทันนะ คือตัวเนี้ยต่างกันยังไงนะ 75C กับ 75EX นะ 75C เป็นไม้ที่ตีง่ายกว่านะครับสำหรับผมนะก้านไม่แข็งเท่านะฮะ หัวไม่ได้หนักเท่านะตีสบายกว่าพอสมควรเลยนะครับ ถ้าคนที่ต้องการหาไม้ extreme นะแบบ ไม้ที่แบบโหเป็นไม้ตียากอะ่ะชอบแบบไม้แข็งๆแบบ Z Force 2เนี่ยชอบมาก Z Force 2 3U อ่ะไปเลย 75EX นะเชียร์นะครับ คุณที่ชอบตีแบบ Z Force ตัวแรกนี้ N553 นี้ 75EX เป็นคำตอบสำหรับคุณครับ อ่ะทีนี้มาแนะนำบ้างว่า ไม้เหมาะกับคนแบบไหนอ่ะผมจะเริ่มที่ 75C นะ 75C เหมาะสำหรับคนที่เล่นคู่ที่ชอบตีหลังเป็นหลักนะแต่ตีหน้าก็คือตีได้นะครับเหมาะสำหรับสายบุกด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับไม่แนะนำเลยนะเพราะว่าคุณอาจจะเจ็บได้นะครับ ก็ 75EX เหรอเหมาะสำหรับนักกีฬาเท่านั้นครับ ผู้เล่นบ้านๆไม่สมควรตีนะครับเพราะว่ามันแข็งมากนะครับมันหนักมากมันโหดมากนะฮะก็ใครต้องการไม้ที่แบบโหดๆอ่ะ พวกบ้าพลังอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะนะครับ แต่ว่าระวังเจ็บไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอจบรีวิวไม้โหดทั้งคู่นะฮะเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจซื้อไม้นะสามารถติดต่อมาที่ Tai Shan Badminton ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ